นางอบนางอบ คุณก้องภพอยู่ไหน คุณก้องภพเขาอยู่ไหม นางอบคุณก้องอยู่ไหน
ก้องภพไม่อยู่ เก่งนักนะไอ้เรื่องตีท้ายครัวชาวบ้านเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณรัตนา
กองมันเอาไว้ตรงนั้นแหละแล้วถ้าจะให้ดีนะก่อนกลับก็เอาคืนไปด้วย
พูดจากันดีๆก็ได้นี่คะคุณรัตนา ไม่เห็นต้องกันแหนกันแหนแดกดันแพรแบบนั้นเลย จริงๆเราสองคนเนี่ยก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน คุณรัตนาก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าป๋ากับแพรวเนี่ยไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นลูกน้องคนสนิท สนิทแค่ไหนไม่ต้องบอกหรอกนะคะ
สนิทมากจ้ะ มากขนาดเอามาเป็นนางบำเรอ นี่ คุณพี่ไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วสะเอะมาบ้านหลังนี้อีกทำไมฮะ
แพรวมาหาคุณก้องค่ะ ได้ข่าวมาว่าคุณก้องเนี่ยเขาจะมาดูแลกิจการแทนป๋าก็เลยอยากมาทำความรู้จักกันเอาไว้ แล้วก็ คุยเรื่องงานด้วยนิดหน่อย
นี่ ที่นี่มันที่บ้านไม่ใช่ที่ทำงานไม่ต้องเอางานมาบังหน้าเพื่อวิ่งแร่หาผู้ชายหรอกนะ ฉันจะบอกอะไรไว้ให้เอาบุญ ก้องภพเขาฉลาดกว่าพ่อเขาเยอะ ที่จะไม่สนใจผู้หญิงพันอย่างหล่อน
เพิ่งเข้าใจวันนี้เองนะคะว่าทำไมบ้านป่าถึงไม่เลี้ยงหมาไว้เพราะมีใครบางคนคอยเฝ้าบ้านแทนนี่เองอ๋อคุณรัตนาค่ะไม่ใช่หมาธรรมดานะคะเป็นหมาห่วงก้างแถมเป็นไม้และผัวยังหนีตายซะอีกแพรวลาค่ะ
นางแพรวลูก แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันหมาห่วงก้างฮะคอยดูฉันจะบอกให้หลานชายฉันไล่แกออก นางแพรวรุ่งนะนางแพรวรุ่ง เพื่อความปลอดภัยฉันต้องหาแฟนให้ตากล้อง นางอบ
ว้าย คุณรัตนาคิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะอุ้ยคุณรัตนาคะอบเกรงว่าอบอาจจะต้อยต่ำไม่คุ้มกว่าคุณก้องค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณรัตนาเห็นว่าสมควรอบก็จะไม่ปฏิเสธค่ะ
ฉันไม่ได้หมายถึงแกนางอบฉันให้แกช่วยคิดว่าใครเหมาะกับตากล้อง ฉันคิดออกละ
ใครเหรอคะคุณรัตนา
ผู้หญิงคนนี้นะทั้งสวยน่ารักชาติตระกูลดีมีการศึกษาครอบครัวทำธุรกิจส่งออกต่างประเทศแม่คือหม่อมเฉิดฉายผู้ดีตระกูลใหญ่ อ๋อ ยิ่งคิดยิ่ง perfect ไม่มีใครเหมาะสมกับตะก้องเท่าผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว
อุ้ยแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอคะคุณรัตนา
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ก็เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเองว่ามันขาดเธอไปไม่ไหว ต้องมาเจ็บเจียนตายร้องไห้เสียดายก็แล้วจะไปโทษใคร รักที่เธอให้มาฉันนั่นแหละที่โยนทิ้งไป ที่ทำ